สวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 5 สิงหาคมนะครับอย่าลืมในส่วนของคอร์สเรียน Fundamental ข่าวสารออนไลน์ของเปานะครับตัวนี้เป็นคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับนักลงทุนครับอย่างเมื่อคืนนี้กำไรทองคำเราก็ได้กันไปแบบจัดจ้านเลยเพราะมีข่าวแจ้งเข้ามาว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันร่วงลงพอร่วงลงแล้วสกุลเงินดอลลาร์มันจะอ่อนค่าครับนี่ก็เป็นหลักการหนึ่งที่ทุกท่านจะได้จากการเรียนนี้ครับผม อย่าลืมนะครับเริ่มฉลอง 10 ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ครับผมใครสนใจนะครับผมโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกแบบนี้ขอเรียนเชิญติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนที่เพจหรือว่าเว็บไซต์ Things Market Thailand ได้เลยครับผม สถานการณ์ในช่วงเช้านี้ครับนักลงทุนครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งภาพรวมและตลาดยังตกอยู่ในสถานะ risk on อย่างเห็นได้ชัดเลยครับตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตลาดตัว US ดอลลาร์ยังคงอ่อนค่านะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยนะครับภาพรวมเกิดจากอะไรบ้างนิวซีแลนด์เนี่ยนอกจากจะได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับซึ่งก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานถือว่าน้อยกว่าคาดการณ์ครับยิ่งน้อยยิ่งดีนะสำหรับตัวเลขอัตราการว่างงานออสเตรเลียเนี่ยได้รับแรงหนุนจากในส่วนของสถานะตลาดครับดัชนีฟิวเจอร์สในช่วงเช้านี้ภาพรวมก็มีบวกบ้างลบบ้างผสมกันไปนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรมากมายเพราะว่าบวกลบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในส่วนของตัวออสเตรเลียนักลงทุนครับจับตามองอย่างหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยสำนักข่าวได้แจ้งมาว่าเดี๋ยวทางรัฐวิกตอเรียจะมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยคร่าวๆเนี่ยประมาณเกือบๆ700 กว่าคนเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะสร้างผลลบหรือว่า แรงลบนะฮะให้กับตัวของออสเตรเลียได้แต่เป็นในระยะสั้นๆนะครับนักลงทุนครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวออสเตรเลียก็น่าจะพลิกกลับขึ้นมาตามสภาวะตลาดได้ครับผมแล้วมาดูกันครับเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมราคาทองคำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นขนาดนี้ครับหลักๆแล้วเนี่ยสำนักข่าว Forex Live ก็มีการแจ้งมาผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเขาบอกว่า ตัวของอัตราผลตอบแทนสหรัฐนะครับมันมีการปรับตัวอ่อนค่าลงไปเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับอย่างตัว 5 ปีเนี่ยก็ไปทำ new record low เลยตัว 10 ปีก็มีการปรับตัวติดลบเหมือนกันทีนี้ถามว่าเวลาที่พวกนี้มันมีการปรับตัวลดลงเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณกรณีที่พวกนี้มีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับมันจะทำให้กระแสเงินทุนไหลออกจาก US ดอลลาร์ครับแล้วหนุนให้กับบรรดาสกุลเงินหลักหรือสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงนะครับรวมถึงราคาทองคำด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำในปัจจุบันช่วงเช้านะครับพุ่งทะยานทะลุ 2,000 US ดอลลาร์ไปนะครับเมื่อคืนนี้ตัวหุ้นสหรัฐก็ปิดบวกกันไปทั้งกระดานเลยนะครับนักลงทุนครับเราไปดูตัวข่าวกันบ้างดีกว่าครับผมนี่ครับอันนี้ Forex Live รายงานมานะครับเขาบอกว่า ตัวของ US นะครับ 5 year ก็คืออัตราผลตอบแทน 5 ปีเนี่ยปรับตัวต่ำกว่า 0.20% ขออภัยครับเมื่อคืนไม่ได้ติดลบนะหมายถึงว่าปรับตัวต่ำลงเนี่ยกว่า 0.20% เป็นครั้งแรกเลยในขณะเดียวกัน 10 ปีก็ปรับตัวต่ำลงใกล้ๆกับ 0.50% ครับผม ทางด้านของตัว Wall Street Journal นะครับมีการรายงานมาเกี่ยวกับวัคซีน Novavax นะครับที่มีผลลัพธ์ออกมาดีในระยะแรกครับผมตัวนี้จริงๆผมจะไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวกราฟของเราเท่าไหร่ครับนักลงทุนตัวนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐครับเขาบอกว่าวันที่15สิงหาคมนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการเจรจาการค้าในระยะที่1ก็ยังเป็นเฟส 1 เหมือนเดิมครับนักลงทุนแต่ถ้าสมมติว่าการเจรจาออกมาดีเนี่ยตัวนี้ก็จะสร้างแรงหนุนให้กับตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์แล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกได้นะครับ มาดูกันในส่วนของตัวข่าวต่อมากันเลยนะครับในออสเตรเลียกันบ้างล่าสุดมีการออกมากล่าวแล้วนะครับว่าเดี๋ยวชายแดนที่ควีนแลนด์เนี่ยนะครับจะต้องปิดแล้วนะครับนักลงทุนตั้งแต่วันเสาร์ที่8สิงหาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะครับถามว่าปิดแล้วเนี่ยคุณจะยังมีคนที่จะผ่านไปมาได้หรือเปล่านะครับในรายละเอียดข่าวเนี่ยมีการระบุเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าคนที่จะเดินทางเข้าออกได้เนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าเหมือนกับบุคคลที่มีความจำเป็นจริงๆยกตัวอย่างเช่น truck drivers นะครับคนขับรถบรรทุกที่จะต้องมีการขนส่งสินค้าต่างๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะยังสามารถที่จะเดินทางไปได้นะฮะในส่วนของทาง ใครก็ตามนะครับที่ทำงานแบบว่าเกี่ยวกับการเดินทางตรงนี้ยังสามารถที่จะไปได้แต่ก็จะต้องมีการขออนุญาตนะครับผมตัวนี้นะในรายละเอียดข่าวยังไม่ได้มีการระบุแต่ก็มีการกล่าวต่อเหมือนกันว่าใครที่เดินทางนะครับกลับมาจากควีนแลนด์นะครับผมจะต้อง เดี๋ยวนะครับ จะต้องจ่ายค่าด้วย จ่ายค่าสถานที่นะฮะสำหรับการกักตัวนะครับนักลงทุนเป็นเวลา14วันครับผมอ๋อตัวนี้รัฐบาลไม่ได้จ่ายให้ใช่ไหมครับเนี่ยเขาบอกว่า visitor นะครับจะเป็นผู้จ่ายเองนะตัวนี้โอเคครับต่อมาครับนักลงทุนครับเราไปดูข่าวที่น่าสนใจกันเมื่อเช้านี้ผมเห็นนะฮะตอนเข้าไปดูที่ Facebook เนี่ยคือตุ้มตามกันมากเลยเขาบอกว่ามีระเบิดเกิดขึ้นใหญ่มากๆครับผมที่ท่าเรือที่เลบานอนนะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวเนี่ยเขาบอกว่านะครับมันเกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่บริเวณท่าเรือในกรุงเบรุตนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเลบานอนเนี่ยทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่รับรู้ได้นะครับเป็นวงกว้างเลยไปทั่วเมืองเลยล่าสุดนะครับมีการรายงานถึงตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตมาเนี่ยอย่างน้อยประมาณ63รายด้วยกันครับตัวนี้ก็เป็นข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะครับถามว่ากระทบกับกราฟของเราหรือเปล่านะครับก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่แต่ตัวรายละเอียดตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับแต่ที่แน่นอนเนี่ยผู้บาดเจ็บก็ไม่น้อยเลยนะ 3,000 กว่ารายอันนี้ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมได้มีโอกาสได้ดูคลิปวิดีโอนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาโอ้โหแรงมากนะครับแรงมากจริงๆระเบิดที่เลบานอนครับผม ต่อมาครับนักลงทุนครับเราข้ามฝั่งไปดูสหรัฐอเมริกากันบ้างดีกว่านะครับนักลงทุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าตัวเลขในวันศุกร์นี้มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า big number แน่นอนเขาหมายถึงตัวเลข non farm payroll นั่นแหละครับผมแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาคอมเมนต์แบบนี้มีผลอะไรต่อตัวกราฟหรือเปล่าก็ต้องบอกทุกท่านตามตรงนะว่ายังไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับความคืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของมาตรการการเยียวยากันบ้างครับล่าสุดแล้วคุณชัคชูเมอร์นะครับก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าการเจรจานะครับกำลังไปได้สวยเลยในทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ moving in the right direction นะครับตัวนี้ต่อมาครับมีการกล่าวต่ออีกแต่ว่าการคอมเมนต์ต่อมาคุณชัคชูเมอร์และคุณเพโลซี่ต่างก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าถึงแม้ว่ามันจะเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องก็จริงแต่พวกเราก็ยังห่างไกลจากข้อนะครับความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายตัวนี้ก็ถือว่าจะเป็นผลลบไหมจะยังไม่ใช่ผลลบแท้จริงนักลงทุนครับเพราะว่าทั้งสองเนี่ยก็ยังคงเจรจากันอยู่ต่อมานะครับในส่วนของคุณสตีเวนมนูชินกันบ้างครับผมเขาบอกว่าเป้าหมายของเราก็คือการทำให้มาตรการการเยียวยาเนี่ยบรรลุให้ได้เลยนะในสุดสัปดาห์นี้ครับผมถ้าบรรลุได้ในสุดสัปดาห์นี้จริงๆก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีกับตลาดนะครับและอาจจะส่งผลลบต่อ US ดอลลาร์ในระยะสั้นๆก็ได้ครับนักลงทุนครับทีนี้ครับเรามาดูข่าวอีกสักนิดนึงนะครับกับผมขออนุญาตนะครับคั่นข่าวนอกที่ไม่เกี่ยวกับตัว forex ของเรานิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เทรดสกุลเงินบาทนะแต่ในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศนะครับนักลงทุนครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับมีการรายงานมาว่าคาดว่านะครับบอร์ดของกรรมการนโยบายการเงินนะครับจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับสกุลเงินบาทไว้ในระดับที่ 0.50% ต่อปีนะครับเหตุผลก็คือจะต้องรอนะครับมาตรการทางการเงินนะครับผมรวมถึงรอทีมเศรษฐกิจและบอร์ดกนง.ชุดใหม่ด้วยนะครับมีการประเมินกระสุนที่เหลือน้อยเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับหากปิดเมืองรอบที่2หรือว่ามีกรณีที่แบบว่าเศรษฐกิจทรุดตัวอย่างรุนแรงและยาวนานเนี่ยนะครับผมก็อาจจะต้องมีการปรับใช้นโยบายเพิ่มเติมครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่เทรดทองคำแท่งอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแนวโน้มของตัวสกุลเงินบาทครับผม เอาละครับนักลงทุนครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวนะครับผมสถานะตลาดเมื่อคืนนี้บ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างฮะก่อนจะจากลากันไปในช่วงเช้านี้นะครับ ในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์อุตสาหกรรมนะครับผมมีการปรับตัวปิดบวกไปที่ 0.62% S&P 500 ปรับบวกนะครับ 0.36% ในขณะเดียวกัน NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 0.35% นะครับภาพรวมแล้วตลาดเนี่ยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มพลังงานหลังจากราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงจับตาการเจรจาระหว่างสภาคองเกรสและทำเนียบขาวเกี่ยวกับการออกมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่โดยมีกระแสข่าวออกมาเป็นระยะว่าการเจรจามีความคืบหน้านะครับก็เป็นเหมือนกับที่ผมได้รายงานให้กับทุกๆท่านทราบกันไปนะครับเอาละครับนักลงทุนครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับอย่าลืมนะครับว่าใครที่เทรดอะไรอยู่แล้วยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นไปทำจุดนิวไฮใหม่อีกแล้วนะครับเนี่ยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมในส่วนของบริการ Signal นะครับทองคำสกุลเงินดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมันตัวนี้เป็นกลุ่ม Signal ที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นนะครับเพราะว่าเราเป็นซิกจากตัวของข่าวสารโดยตรงเลยครับนักลงทุนถ้าเกิดท่านคิดว่าช่วงนี้ข่าวเยอะก็ขอเรียนเชิญนะครับค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ39 บาทเท่านั้นครับ